พี่น้อง แกงมะหอยครับแกงมะหอย หอยขัวท่านว่า นี่ แกงมะหอยกินหมดแล้ว พี่น้อง วิธีเอาขี้ตะลึนออกนะพี่น้องนี่ นี่สากกระเบือนี่ ใส่เลย มามามาอย่ามาอย่ามาอย่ามาใกล้ๆ นี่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  สากกระเบือนี่ เห็ดให้เบิ่ง ออกดีเพราะมันยัง คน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  น้ำดำเลยพี่น้องเนี่ยโอ้ย เทน้ำกิน ปล่อยน้ำใส่ไม้มาเนี่ย หอยขัวได้พี่น้องเนี่ย ล่าง ล่างดีๆ ออมใส่ผักอีเลิศกับผักปัง พี่น้อง ขนาดน้ำสองแล้วนี่ น้ำสองยังดำเลย น้ำสามพี่น้องเลย เอามือบายปุ๊บมันบาดมือพี่น้องต้องเอาสาก นี่ สากกระเบือบ้านเขาเนี่ย พี่น้องขนาดน้ำสามนะนี่ น้ำสามก็ยัง เขียวเหี่ยวเหี่ยวเลย เดี๋ยว อีกยังน้ำกัน ที่แซ่บเลยหรอกมัน สีน้ำก็พอแล้วพี่น้อง เริ่มใสแล้วเนี่ย สีน้ำ ล้างแล้วก็จะมาต่อยก้นนะบัดนี้พี่น้อง โอ้คือโดนเลยดอก ต่อยก้นจังสิจูบง่ายพี่น้อง ผู้ลางคนก็เอา ไม้จิ้มแขว ก็สิแล้วล่ะพี่น้อง สิแล้วแล้ว เวลาจูบนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย ต่อยก้น บ้านเฮาน่ะจังดี ผู้ลางคนก็บ่ต่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังติ เอาไม้จิ้มฟันน่ะจิ้ม มันสิได้ทั้งขี้งานำขี้งานี่สิ โอ้โจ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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว ซื้อมานำเพิ่นร้อยห้าสิบ สิเป็นโลนึงนี่แหละ บักหอยขัวว่าซั่นว่า ไอ้ มันล้างขี้ดินออก คันแม่นบักหอยงุ้มนี่โอ้ยเน่าเบิดแล้วพี่น้องนี่ จงไว้โดนปานนี้ มันอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้กินจักเที่ย บักหอยจูบ แกงบักหอย มื้อนี้ละ ถ้าสมฝีมือแล้วพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา บางคนก็เอิ้นอ่อมสุดที่รัก เวลาจุบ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  หาลังคนต่อยบ่เบิดเด้พี่น้อง ต่อยบ่เบิดนี่จูบจนตาเหลียก จุบเอาจุบเอาก็บ่ออก แล้วไม่จิ้มแขวมาจิ้ม เอาใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เมียแซ่ข้าวเบียร์ไว้โอ้ย แซ่นเอาหน่อยๆก็ได้ข้าวเบียร์ซ้ำนี่ก็ได้นี่ นี่เนาะ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ข้าวเบียร์ เดี๋ยวสิตำข้าวเบียร์ไปแล้วนี่ เบียร์บ่ใส่หลายดอก ใส่หลายมันสิข้นโพด แกงหอยอ่อมหอยแซ่บๆ นี่พี่น้องแหลกแล้ว นี่ บักพริกใส่ยังหน่วย ใส่ยังหน่วยสามหน่วย เกลือน้ำ ยังสิแหลก ตำพริกยังหน่อยครับ โอ้โจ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  โอ้เผ็ดอยู่ได้พี่น้องเนี่ย แกงหอยอย่าเห็ดเผ็ดแกงเห็ดอย่าเห็ดเข้ม เพิ่นว่า หัวชิงไข่เลยพี่น้อง ขาดไป บ่หลายดอก พอให้มันหอมๆเลย ทุบจังหน่อย อันนี้ผักอีเลิศผักอีเลิศนี่ เฮ็ดให้มันหอม ซอยจังหน่อย มันถึง หอมใส่กันเลย เอาละบัดนี้ เปิดแก๊สเลยพี่น้อง สูตรผมเด้อพี่น้องนี่ใส่น้ำสำเร็จเลยนี่ น้ำปลาแดกจักหน่อย พอได้สด น้ำปลาแดกซ้อนหนึ่งเลย คนให้มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง อืม หอยเอาเตรียมไว้แล้ว ผักก็เตรียมไว้แล้ว เอาผักอีเลิศใส่เลยครับมันจึงหอม นี่ ผักอีเลิศใส่เลยสูตรสูตรกาฬสินธุ์ ให้น้ำมันเดือดจักหน่อย ข้าวเบียร์กันละลายเลยครับ นี่พี่น้อง ผักปังผักปัง ล่างใส่น้ำ น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วหอยใส่แล้ว สูตรกาฬสินธุ์สูตรกาฬสินธุ์ ผงนัวขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ผงนัวสองช้อนเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย สูตรกาฬสินธุ์นี่ว้ายสดน้ำโกโก้ได้นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้ว คันข้าวเบียร์พอๆแล้วพี่น้องเนี่ย เติมจักหน่อย นี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่สิอำลำเลย นี่ หอมมาเลย ไฟอ่อนๆนะบัดนี้ ข้าวคั่วนี่นะครับเป็นข้าวเบียร์ชั้นดีเลย เอาบักหอยลงเด้อบัดนี้พี่น้อง หอยลงเดี๋ยวลงโดน โอ้น้ำขึ้นไหลแต่นะ นี่น้ำออกแค่พอนั้น บักหอยลงพี่น้อง เดี๋ยวลงโดน คนจังหน่อยคนจังหน่อย นี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวลงโดนแล้วพี่น้องมันสิจอย เวลากินเนี่ยมันสิบักหอยมันสิจอยนะ จูบปุ๊บเนี่ยมันสิหัวหน่อยนะ โอ้เห็นแตะหมอแล้วมัน สุกแล้วพี่น้องไปตูใส่เลยทื่นมัน นี่ผักอีตูใส่ เข้าเดี๋ยวเท่านั้นพี่น้อง ขันบ่นัวปานใดนะพี่น้อง เติมปลาร้าจักหน่อย มันจังสินัว โอ้ย เอาละพี่น้อง พูดน่ะ รอน้ำเดือดน้ำฟด แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ ปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย ไอทวนๆเลย มามามาสุกแล้วพี่น้อง ออมหอยออมสุดที่รัก โอ้ยเลี้ยงนี่ ไม่ได้กินมาเป็นสิบปีแล้ว ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน